สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมคนเดิมผม
ก็คลิปนี้นะครับผมเห็นว่าเรานั่งอยู่ข้างหลังคอมนะครับผมก็เราก็จะมา cast เกม PB ให้รับชมกันนะครับผม
ครับผมก็มารับชมกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงจะสนุกจะมันแค่ไหนป่ะ let's go โอเคผมก็เข้ามาอยู่ในหน้าเกมแล้วผมเกม PB นะครับผมมาก็ที่คนเห็นอยู่คือหน้าจอผมเองครับผมมาลุยกันเลยดีกว่า let's go
ก็เลยน้อง
เราเรียกเป็นด่านวินนะครับผม
รางวัลระเบิดนะครับ
ครับผม เดี๋ยวไรพี่จะตบไก่แล้ววะ
มึงแพ้กูแน่
อยากได้อยากโดน
มาเลยน้องมาเลย
มันแน่นอนเลยน้อง
ระวังเดินเดินอยู่แต้งนะครับ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยทำไมรู้สึกมือมันใกล้ลงวะเนี่ย เอ้า
เก็บไปหนึ่งอืมหมูหมูอ่ะมึงน้อง ให้ให้ของเก่งพี่ว่ะร้องเลย ร้องเลยมึง
คือพี่ไม่ได้เล่นนานนะครับท่านผู้ชมที่มือพี่อาจจะใกล้ๆหน่อยนะครับ
Okay.
พี่ไม่ธรรมดาน้อง ยิงพี่
รู้สึกหลอนมากเลย
ใจเย็นพ่อหนุ่ม อยู่ไหนวะ
Bomb has been planted. Helmet protection.
ยังไม่โดนเลย โอ้โหลั่นหัว
แน่นอนพี่ของจริง
คมเกิน หนึ่งหนึ่งว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องไม่ธรรมดาน้อง เอาเฮ้ยปืนปืนปืนหายปืนหายปืนหาย
โอ้ไม่สู้ไม่ได้หวะ
กินหมูครับน้องๆเห็นปะอุ้ยขอโทษครับ ขอโทษที่ไปขยับกล้องครับผมเข้าไปเข้าไป
Okay, let's go.
นี่กูจะไม่เป็นทางเดินเลยไหม โอ้โหคมคมมันคมมันคม
มีการล้างหัวหมดแล้วครับน้องๆดูเอา
มันไม่ใช่แล้ว
All right, let's move out.
เกมนี้แค่ออนให้เฉยนะครับน้อง มุมเราเสียเปรียบวะผู้ชม
Headshot.
นะครับเอ็กช็อตเลยครับผมร้อง ไม่ชอบเหลี่ยมเขาเขาหลังไงยี่ไผ่
All right, let's move out.
เอาจริงพี่ไม่ได้มองนะครับท่านผู้ชม
ใช่เปล่า
เออดิ
เฮ้ยโอ้โห อะไรอ่ะ อะไรคนเรามาถึงมันยิงเลยอ่ะ
เออ
เออเอาไอ้เยอะเออดิ อะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้
โดนพี่ยิงตายก่อนนะครับน้องๆระเบิดมันต้องระเบิดอ่ะ คือพี่มันของจริงอ่ะเข้าใจไหม
Success.
ถามพี่ครับ
Okay, let's go.
พี่มันธรรมดาน้อง ใจเย็นไอ้นุ่ม ไหนวะ อ๋ออ๋อเหี้ยเล่นเยอะตายเลยกู
อันนี้น้องนี่ไม่ถึงครึ่งไม่ถึงมือพี่ครับ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เรียบร้อย งงเลย
มันเลี่ยม คนมันเลี่ยมนะผู้ชม มันไม่ใช่อย่างเงี้ย
Okay, let's go.
โอ้เกิน
พี่มันของจริงไงน้องเข้าใจปะ คือพี่ไม่ธรรมดา
Mission success.
เข้าใจไหม
ครับพี่ครับผมพี่เล่นจะระเบิดมาแล้วขนาดนี้ ใครจะไม่หนีรอดวะ
พี่มันแน่นอนเลยน้อง ไหนวะ
บอกเลยจะเอาพี่นี่ยาก
อือหือ มันมันนิ่งวะ หรือว่ามุมเราเสียเปรียบครับผู้ชม เฮ้ยไม่ตายใช้เรื่องเปล่าเฮ้ย โอ้โหอะไรอ่ะยิงหมดแม็กไม่ตายยิงไม่โดน
เลยไม่เหลือเก้าแล้วผู้ชม
พอดีพี่เหลี่ยมครับน้อง
อันยังไม่ได้มองจริงวะ
เอาเรื่องธรรมชาติน้อง
วู้ ลั่นอ่ะเออ
อะไรเนี่ย พี่เล่นอะไรเนี่ย
โอ้โหเฮีย
ใจเย็นพ่อน้อง
Helmet protection.
เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าติดเดียว
โอ้อืม
ตายครับผม พี่มันของจริงไงน้อง ตัวพี่ไม่ธรรมดาไงเข้าใจปะ
ครับพี่ครับ
เหลืออีกสามวินนะไม่เอ้ยอีกสองวินนะผู้ชม ครับว่าครับผมจบได้นะ เฮ้ยมันมันนิ่งวะ
หายหัวไปไหนวะนะ
Headshot.
เรียบร้อยครับผมอือหือคมจัด เองชอบกันไป ทำเรื่องธรรมชาติเข้าใจปะ
ครับพี่ครับ
คือพี่มันของจริงไงน้อง
พี่ก็จะแม่นเกินไป
เองเองที่จะเล่นกับพี่มันยังอีกไกลเข้าใจปะ พี่มันคมเกินไปไงใช่ไหม
ครับพี่ครับ อืม
นิ่งนิ่ง ยังไงนะครับนิ่งจังเลย
ยังไงครับยังไง อะไรวะไม่อยู่
Bomb has been planted.
มันวางบีอยู่ครับผู้ชม
แน่นอนหนูพี่จะแพ้พี่ก็ต้องเล่นเรียมหน่อย
Protection.
อะไรกูยิงไม่โดนโอ้โหกูยังใกล้อ่ะอะไรเล่นอู้
ร้อง
อะไรอ่ะครับ
Mission fail.
ร้องใกล้เลย
ไม่ไหวจริงๆว่ะ เจ็บมาหน้าเจ็บมาหน้าโดนไปนะเจ็บมาหน้า โอ้โหแม่งเอาเรื่องว่ะ เกมนี้ไม่จะแพ้ไหม
Mission fail.
หรือพี่ไก่เองครับน้องเข้าใจไหม หรือเอาจริงอะ
แน่นอน โอ้ยโอ้ยโอ้
ขึ้นป่ะคือพี่มันของจริงไงน้อง พี่บุกยิงเลย มัน เฟี้ยวนะระเบิดอะ
Blue team win.
เรียบร้อยผมก็ชนะไปใน
ครับพี่ครับ
เก้าในแปดวินนะผมไปกันเลย
โอเคผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรับชมเกม PB ของพวกเราไปนะครับผมก็พอใช้ได้ไหมครับ
ครับผม ครับก็ถ้าเกิดมีคำหยาบบ้างอะไรบ้างขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมเป็นที่ตันของเกมนะครับผมก็พวกเราก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายหรอกนะครับผมแต่ว่ามีคนขอมาเออก็เลยจะมาเล่นให้รับชมกันนะครับผม
ใช่ครับผมว่าเราถ่ายแค่เทปเดียวก็เอาเทปนั้นเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับผมโอเคเนาะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์
กด
subscribe
กด
กระดิ่ง
กด
แชร์พวกเราด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอรับชมกันนะครับผม
ครับผม
ครับผมก็ไปกันแล้วนะบ๊ายบาย บาย